สวัสดีครับชาวไทย ก็วันนี้จะมาทำประวัติ slasher ใน Forsaken ใน Roblox กันครับ ที่ไม่ได้เจอกันนาน Slasher คือเจสใน The Last Guest ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของ Guest หนึ่งสามสามเจ็ด หรือ The Last Guest นะครับ ส่วนที่เหลือไปหากันเอาเองนะฮะ ส่วนเรื่องราวของทาง Forsaken Slasher เป็น killer ตัวแรกของเกม และเป็นตัวที่ได้ฟรีตัวแรกของเกมและตัวเดียวของเกมที่เป็น killer Slasher ถูกเพิ่มเมื่ออัปเดต สามจุดหนึ่งศูนย์ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า หรือ สองห้าหกแปด ในประเทศเรา โอเค มาทางด้านของ skill กันบ้าง skill ที่หนึ่ง Slash cooldown สิบเก้า วินาที แต่หากใช้ใน Rage Mode จะเหลือแค่ หนึ่ง วินาที ความเสียหาย ยี่สิบ หน่วย และติดสถานะ Bleeding เป็นเวลา ห้า วินาที หากใช้ตอน Rage Mode จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้า และทำความเสียหายเพิ่มขึ้นไป ยี่สิบห้า หน่วย skill ที่สอง Behead cooldown สิบแปดจุดห้า วินาที จะลดเป็น สิบสอง วินาทีขณะใช้ Rage Mode สร้างความเสียหาย ยี่สิบ หน่วย และทำให้ติดสถานะ Helpless หนึ่ง เป็นเวลา แปด วินาที จะเพิ่มความเสียหายเป็น สามสิบห้า หากอยู่ในสถานะ Rage Mode ถ้าเหวี่ยงพลาด Slasher จะติด Slowness หนึ่ง skill ที่สาม Gashing Wound cooldown สามสิบสอง วินาที จะลดเป็น ยี่สิบสี่ วินาทีหากใช้ในสถานะ Rage Mode skill ที่สี่ Raging Pace cooldown สามสิบ วินาที เมื่อเปิดสถานะ Rage Mode Slasher จะอยู่ในสถานะ Rage จะทำให้ skill บาง skill นั้น cooldown น้อยลง และมี damage เพิ่มขึ้น และถ้าตีปกติจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้า ก็มีแค่นี้ฮะสำหรับ skill ของ Slasher อ้อแล้วคลิปมันสั้นไปผมจะแถมอีก ไปดูกันเลย
My life be like.
โอเค คีย์บอร์ดเสียงอาจจะดังนะทุกคน เพราะว่าคีย์บอร์ดของมันไม่ธรรมดา อ้าวเฮ้ย เอา ping เหลือล้น ดูครับ เห็นไหมครับ มัน warp ได้ครับ ดูความ ping โอ้ว้าว อะไรที่ทูทำลอลเฮ้ย อืม ไม่เอา ฮะโอเค โอเค ผมว่าผมกลับ ไม่ค่อยคูลสำหรับตัวนี้เท่าไหร่ ไม่เก่งสายนี่นะ ริวนิดนึง
Bruh.
เฮ้ยลืมเลยแหลกด้วย ฉันเกลียดเกมนี้มาก แต่ฉันรักเกมนี้มาก เดี๋ยววะ
What the dog doing?
มันมีสองชีวิตแล้วนี่หว่าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ฉันรู้สึกไม่ไหวกับเกมนี้แล้ว มานี่เลย จูเซกา จูเซกา จูเซ อยู่ไหนวะ ฉันเจอแล้วหันมาที่จูเซกาก่อนเลย โอ้โอ้อืมโอเค เรียบร้อย อืม น่ารำคาญ เฮ้ย โอเค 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 เอ้ย ดูเลเวลผมสิ ค่อนข้างง่ายนะแต่มันจับทางยากทุกคน โอเค ตัวที่น่าเกลียดที่สุดสำหรับผมนะ เพราะว่ามันเลเวลร้อยได้ไง ดู ดูเวลาสิทุกคน ผมจะทันไหมเนี่ย โอ้ว้าว ไม่น่าทัน โอ้แมน โอเค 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 พอ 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 บุยบุย